أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم لا يؤ ตรงนี้ระวังให้ดีนะครับเราจะไปอ่านลายูลายูอาได้ยูอานะครับนายระวังให้ดีลาสองยูยูลายูอาฮัมซะลำคอส่วนลึกอาคิซุอ่ายาคิซุนะครับตัวเคาะอาคีคีตัวเคาะอยู่ลำคอส่วนบนบนสุดซานซานซุอาคิซุคุมุลคิซุอ่าตัวละคูมุลตัวกาปลมุลนำชื่อของอัลลอฮ์นำหน้าด้วยกับดอมมะอ่านเป็นชื่อของอัลลอฮ์อ่านเป็นลอมุลลอฮุบิลนะครับอาลามีตัชดีดอยู่เน้นบิลลาอ่านบนเกณฑ์มีสุกูลนะครับอ่าระวังให้ดีนะครับคำนี้มันจะกลายเป็นอะไรได้บิลเลาอ่าเลาได้นะครับลาหรือว่าบิลลาลาก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการคือเราอ่านตัวเกณฑ์ให้เสร็จแล้วค่อยไปตัววาวแล้วค่อยไปตัววาวบิลลาวิฟีวิฟีอ่าฟีนะครับให้ปลายฟันบนกับริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆนะครับฟียาวได้สามแบบตรงนี้นะครับสอง สี่ ห้ามัดยาอิซมุงฟาซินนะครับมัดยาอิซมุงฟาซินไอบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟะนะอ่านแบบนุ่มนวลโยงเสียงไม่กระชากเสียงไม่ต้องไอไอมานิคุมยาเนคุมไม่เอานิคุมอ่าครับมิมตายเจกับวาวอิฮาชาฟาวีนะครับอ่านให้ชัดคุมอย่าอ่านว่านิคุมไอมานิคุมวะลาไม่เอาคุมวะลาตัววาบอกแล้วยื่นปากไปด้านหน้าก่อนนะครับวะ วะลากีนูนตายเจกับยะนะครับอิดกอมันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองกียูอาอย่าอ่านว่ายูยูอาไม่เอายูอาคียูอาคีซุกุมมิมตายเจกับบะนะครับอิคฟะชาฟาวีนะครับหน่วงเสียงกุมบิมาบิมาอย่าเบมาบิมากาซะตรงนี้พ่นลมทั้งคู่เลยตั้งคาตั้งซะกาซาบัตตัวตาพ่นลมด้วยปลายลิ้นไปแตะที่โคนฟันบนกาซาบัตอูลูบุคุมอูตัวกอบนะอูลูอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โคนลิ้นลูลูสองนะครับบนวามีสุกูลก่อนหน้าว่าเป็นดอมมะอูลูบุคุมวัลลอฮ์วัลลอฮ์นำชื่อของตลานำหน้าด้วยกับฟะนะอ่านเป็นลอนะครับแต่เราจะต้องมาหนาตอนที่รอไม่ใช่ไปหนามันตั้งแต่วันไม่ใช่วอลไม่ใช่ วัลวัลลอฮูฮาเยลำคอส่วนกอฟูตัวเรนนะครับอยู่ที่ไหนครับลำคอส่วนบนกอฟูรุนตัวฟ้าไอ้ปลายฟันบนมาคริฟปากล่างกอฟูยาวสองรุนอาสระสองเจอกับฮาเล็กอิฮาดอ่านให้ชัดนะครับไม่ต้องไปหน่วงไม่ต้องไปกระดกลิ้นรุนฮะอย่ารุนฮาไม่เอารุนฮาลีมจบไม่ต้องไปฮือแล้วฮาลีมไม่ต้องนะครับไม่ต้องเราเสร็จมาตั้งแต่ลีมแล้ว <laughs> มีไม่เกี่ยวแล้วไม่ต้องไปฮือแล้ว จบแล้วปิดปากคือจบ ลีมเห็นไหมปิดปากเลยแล้วก็ปล่อย พอปิดปากปุ๊บจบเสียงเลยลีม เนี่ยไม่ต้องไปลีมเนี่ยคือเราไม่ยอมจบเสียงมันเลยฮือนะครับนะอ่าระวังให้ดีนะครับเวลาเป็นตัวมีมอยู่ท้ายเนี่ย ลิลลาซีโบราณมีตัชดิดลิลลาซีอย่าลิลลาซีลิลลาซีนายุลูอย่ายุไม่เอายุนะครับยามซะยุ นะครับลงที่ลำคอส่วนลึกยุลูลูสองลูนามิน นูนตายเจอกับนูนนะครับอิดกอมันกุนะอ่านให้เข้ากันนิซา ตรงนี้ยาวห้านะครับมัดวาจิบมุตตซิน อีฮิมอย่าอีไม่เอา อีฮิมอ่านะครับมีมตายเจอกับอะไรครับเจอกับตะนะครับอิลฮาชาฟาวีอ่านให้ชัดจารับบูซูตรงนี้รอนะไปสะกดกับตัวบาบนบามีตัชดีดอยู่นะครับอ่านเน้น อ่าจารับบูซูตัวซอตั้งหนาตั้งอ้วนจารับบูซูอัรบะอะติอัรบะอะติอ่าตรงนี้สั้นหมดเลยนะครับบะอะติตัวตาพ่นลมอัชตัวเชนพ่นลมกระจายลมอัชฮุรอ่าตรงนี้เป็นรอหนานะครับเพราะเราอ่านหยุดแล้วก็หน้าหน้าตัวรอเป็นดอมมะฮุช เอ้ยพูดอ่านผิดนะครับนะไม่ใช่ฮุช อัชฮุรนะอัชฮุรนะครับตัวรอรั่วไม่ว่าหนาหรือบางฟาอินฟานุนตาเจกับฟาอิคฟาฟา ตรงนี้ยาวห้านะครับมัดวาจิบมุตตซินฟา อูอย่าฟาอูไม่เอาฟาอู ฟาอินอ่ะตัวฟานะครับปลายฟันบนมากริฟปากล่างฟาอินนัลลอหน่วงวาจิบุนกุนะนัลอย่านอลไม่เอานะครับไม่ต้องไปหนาตอนตั้งแต่นั่นนะก้อยมาหนาที่รอนัลลอฮะฮะเยลำคอส่วนลึกวอตัวเกณนะครับอักษรเสียงนะกอฟูรุรอสระสองเจอกับรอนะครับอิดกอมบิลากุนะอ่านให้เข้ากันไม่ต้องไปหน่วงเสียงรุรอฮีมเช่นเดียวกันไม่ต้องไปฮึงข้างหลังนะครับฮีมจบเลย วาอินอนุตาเจกับอินวาอินอย่าวาอิละไม่เอาวาอินแล้วก็ไม่ต้องไปหน่วงไม่ต้องวาอินไม่ต้องวาอินอาซาไม่ไปเลยอินอาอินอาเลยวาอินอาซาตัวอีลำคอส่วนกลางตัวไซนะครับอ่าปลายลิ้นสั่นอาซามุตตัวตัวตอตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับบนตอมีตัชดีดอยู่เน้นด้วยก่อนก่อนที่จะออกตออาซามุตลากอตัวกออักษรเสียงนะกอฟาอินหน่วงวาจิบุนกุนะฟาอิน นัลลอฮะฮะใหญ่ลำคอส่วนลึกฟะอินนัลลอฮะซามยาฮะฮะซามีตัวซีนปลบซามีบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นกัสรออ่านยาวสองฮารอกะซามีอุนตรงนี้ระวังให้ดีเราจะบางครั้งเราไปเผลอเป็นอะไรอุลอาไปกระดกลิ้นอุลอาอย่ากระดกนะครับอุนอุนธรรมดาอุนอาตัวอีลำคอส่วนกลางอุนอาลีมซอดะกัลลอฮุลอาซีม